ชื่อดีพร้อมคามธาดา ชื่อเล่นดีพร้อมครับ
จบจากโรงเรียนอะไร
จบจากโรงเรียนสาธิตมศวประชามิตรครับ
สอบติดคณะมหาวิทยาลัยอะไร
สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ความรู้สึกหลังสอบติด
โอ้ก็เรียกได้ว่าดีใจมากๆเลยฮะก็คือแบบแทบจะกระโดดมาได้เลย
เพราะอะไรถึงเลือกม.รังสิต
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่น้าของผมเนี่ยเคยเรียนอยู่ครับ แล้วก็ผมอยากจะเดินตามรอยของน้าครับ
แล้วน้องดีพร้อมมาเรียนที่นี่ได้อะไรบ้าง
โหเรียกได้ว่าได้เกือบทุกอย่างที่การสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเราควรจะเตรียมไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพแพทย์ เรื่องของกฎต่างๆ แล้วก็เรื่องของความรู้รอบตัวที่ควรจะรู้ครับ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจอยากมาเรียนที่นี่
มาเรียนได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วก็ฝากให้กำลังใจน้องเพื่อนที่ยังสอบไม่ติด
สู้ๆนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ที่ยังไม่ติด แต่ว่ามันจะต้องมีวันของเราแน่นอนครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST Med ครับ